กราบทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกคน แล้วก็ผู้ติดตามและรับชมช่องบ่าวหำคนบ้านป่าคือเก่า มื้อนี้ก็สิมาป่าทุกคนเลย ว่าสิมายามแหว หลายมื้อเลยไม่ได้มายาม เกี่ยวข้าวปั่นข้าวก็ยังมีแล้ว ซ้ำฝนตกคืนนี้ก็เลยไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ปั่น ว่าจะเกี่ยวจะปั่นมื้อนี้แหละ ก็มีแล้วซ้ำ ก็เลยมายามแหวซะก่อน เฮาไปพุ้นแหละ มื้อมันแดดๆ ก่อน หาก็มาฮอดบ่อนพัก หมานายพรานใหญ่เพิ่นก็บ่เมือเลยนี่ นอนท่าเจ้าของ เจ้าของเพิ่นเมือได้สองมื้อแล้ว ว่าสิเฮ็ดกิน กินข้าวงายซะก่อน ก็บ่แม่นงายแล้วเฮ้ย บ่ายโมง บ่าย 2 โมง 3 โมงแล้ว โดนนะ หาก็มาฮอด กินข้าวแล้วก็ว่าสิไปยามแหวนะ ตามมาโทรมากับพรานบุญเพิ่นแน่ กับบ่าวม่อนเพิ่นแน่ บ่าวม่อนเพิ่นทันได้ฮอด เพิ่นเริ่มจัก ตามมาโทรกันแล้วล่ะ มา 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 กินข้าว มาเด้อ มาเด้อ ข้าวนำกันเด้อ มาเด้อ
เอา เอา ไป
ตำมะโถห่อส้ม อันนี้คือหม้อหน่อไม้ มีมะเขือได้สองหน่วย กินข้าวแล้วเฮาก็พากันไปหากิน พากันไปหากินส่ำค่ำ พอได้แนวกินแลงนี่นะ ว่าสิไปยามแหวก็บ่ได้ไปดอก เพราะมันค่ำเลย ก็เลยพาหมาไปหาเลาะ หาเลาะหากินเนี่ย ยันเป็นมื้ออื่นพุ้นแหละยามแหวก็ดิ ฝนก็ตก เพราะฝนตกก็แต่คืนนี้มีทันยาเลยฝนก็ดิ ดอแล้ว หาก็มาฮอดเคิ่งทาง อ๋อ ตะเมื่อยเด้ หาก็ปีนภูได้หน่อยหนึ่งทุกคนนะ ยังทันฮอดทางลงซะ นี่พอแห้งพุ้นละ ฝนก็ตกได้ ไปลุ้นนำกันว่าหมานบ่หรือบ่หมานมื้อแลง ย่างมานี่ก็ 2 ชั่วโมงแล้วได้ เคยจะฮอดทางลงละ ไกลเติบนะ เฮาย่างมานี่ก็ เบ้อ จนเมื่อยทุกคนนะ หมานให้ใครได้เฮ้ยมานี่ บ่ได้แนวกินนี่นะ แล้วก็ฮอดทางลง น้องหมาก็ไปก่อนนะ ทางลงก็บ่แม่นพอดำพอดี เรื่องมันยาก ฝนก็ตกแน่ ย่านมื่นก็ปานนั้น ได้ยิงไก่เลย ถืกบ่เด้ เนาะ ยิงอยู่ตรงหั้นนะเนาะ เนาะ ตกสิเลยเด้บาดนี่ อ๋อ เชื่อเด้ เออ นั่นนี่นี่ โอ้ นั่นนี่นี่ ได้ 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 ตัวหนึ่ง ตัวหนึ่ง แยกทางกันกับพรานบุญเมื่อกี้ ได้ยิงไก่ จากเฮาย่างมาเหิงแล้วก็ มันก็ได้ไก่ตัวหนึ่งทุกคนนะ โอ้ย เตอะ เมื่อยได้ปีนภูนี่แหละ ยังแต่ฮอดเป้าหมายนะ พรานบุญเพิ่นก็บ่ไปนัดกันอยู่ทางหน้านี่แหละ กับพรานบุญเพิ่นนะ แยกจากกันเมื่อกี้ เดี๋ยวเฮาก็สิขึ้นท่าพรานบุญ นั่งท่าพรานบุญเพิ่นอยู่เทิงนี้ เพิ่นยังบ่ทันมา ค่อยฮอดก่อนนะ ขึ้นท่าอยู่เทิงนี่ นี่ก็เยอะค่ำแล้วได้นี่ก็ได้ 4 โมงอยู่นี่มานี้นะ 4 โมง 5 โมงนี่ ตะเว็นอยู่ตกดิน บ่เห็นตะเว็นเลยเด้อมื้อนี้นะ ฝนตกมันมื้อคืน ตกแต่คืน ท่าพรานบุญเพิ่นแถวนี้แหละ นั่งท่าพรานบุญทุกคนเลย จักเพิ่นสิได้เพิ่นเด้ ค่อยมาฮอดก่อนบ่อนพักก็ได้ นั่งท่านี่ก็เหิงเติบเลยเด้ ยังบ่เห็นมาอยู่ ค่อยได้ไก่ตัวหนึ่งเท่านั้นนี่ ปีเดียวกับลาวนะ แยกไปคนละทาง แยกมาหน่อยหนึ่งค่อยก็ได้ยิงไก่ นี่ น้องหมาก็บ่พอ เพนเลยฝนตกทุกคนเลย ค่ำเลยทุกคนเลย ตอนนี้เฮาก็กำลังสิย่างกลับเมือนะ กลับเมือแคมป์ มันค่ำแล้วบ่เห็นไปเลย ได้แต่ไก่ตัวเดียว รอลุ้นอีก บางทีมันได้แนวกินอีก เฮาสิรอเมือนะ รอลุ้นเบิ่งมันสิได้หรือบ่ได้ กลับเมือแคมป์ทุกคนนะ ได้แต่ไก่ตัวเดียวนั่นแหละ ค่ำแล้วนี่ก็ สอบย่างฮอดบ่อนพักบ่อนเซากะค่ำเติบ เมือหานึ่งข้าวเฮ็ดกิน เฮ็ดกินข้าว มื้ออื่นเช้าว่าสิไปยามแหวนะ เฮาก็สิได้เมือแล้วตอนนี้นะ มันบ่ได้ไปเลย มันฝนตกอีหลีลอ ตกมียาแล้วคือแต่เช้าก็แต่คืนนี่ มันบ่ได้เลย น้องหมาน้องเพิ่นเลยก็บ่เซาะน้องหมากันนะ หนาวมันก็เลย เฮาก็ขึ้นวิดภูเลยทุกคน เฮาก็สิได้ย่างเมือมัน ฝนตกแฮงโพด มีจักหลายหากินเลย ตกแต่คืนนี้ มีย่ามีเศร้า มีได้เพื่อได้เท่าไก่นั่นแหละ ฝนพอตก แถมลมพัดเด้ทุกคนเอ้ย หนาวมาหาสีหนาวๆ ก็ฮอดกลางเคิ่งทาง ท่านฮอดแคมป์ซ้ำเนาะ พักอยู่บ่อนพักนายพรานใหญ่เพิ่นมื้อนี้นะ พักอยู่หั่น นายพรานใหญ่เพิ่นก็บ่ได้ออกมาดอก เพิ่นเฮาหว่านซื่นนี่บ่ เฮาก็มาฮอดบ่อนพักแล้ว อ๋อ ย่างมื้อนี้ก็เหิงเติบจนค่ำทุกคนเอ้ย บ่าวม่อนก็บ่เห็นมาเลย จักไปนอนเชื่อเลยมื้อนี้ นัดเจอกันอยู่นี่นะ แต่บ่เห็นมา
ควันเข้าตา จักโตใดโดนไฟมันควัน แม่ก็สามขวาหัว บังบัง
นึ่งสุกแล้ว ข้าวกะ รอท่าเฮ็ดขั่วไก่แหละ ว่าสิลาบไก่ ตะหอมซุยๆ สิ มันเย็นแล้ว
บ่ทันยามมันแดวคักนะ สิเอาคนไปถิ่มหน้าสิถ่ายตอนนี้
เริ่มผ่านไก่ จะได้ไก่หลายอยู่แล้ว ช่วงยามแลง เอาแมวกลาย บักอันนี้เอาไหม กินหนไก่นี่หั่น
แต่บ่เซิงว่าลักไก่แล้วนะ บ่ลักกินไก่ยุ่งนะลูกหลายเอ้ย เขาประกอบคดีนี่แหละ
หอมซอยๆ แท้ จี้ก็เย็นแล้วนะ เหลืองตรง มันอยู่บ่
มันนะ
ไก่ยังมันยาม ฮอดเดือน 11 แล้วมันนะ นายพรานเพิ่นเฮ็ดสู่กินได้มื้อนี้นะ ค่อยได้แต่เฮ้อพรานบุญเพิ่นเฮ็ดสู่กิน กำลัง โอ้ เหลืองตรง หอมซอยๆ แท้
นายพรานก็ตากฝนเฮ็ดกิน
ฝนก็ตกทุกคนเอ้ย
มาก็บ่เหมาะปานใดมื้อนี้เนาะ โอ้ คันบ่มาพะย้านอันนั้นถืกแห้ว บ่ถืกแห้วครับ จักโดนปานใดเฮาจั่งสิได้มายาม ปิ้งบาดนี้
พรานบุญเพิ่นกำลังจะปิ้ง
ไปปิ้งได้บัดนี้นะ ไป ยับไปบ่ได้ ตำอ้อแม่หมอนี่
ปิ้งก่อน เฮาจั่งฟัก ทุกคน ปิ้งสำลาซะก่อน
ต้มนำหลัง
เพื่อมันสุกๆ แด่จักหน่อย เฮาจั่งมาก้อย
ตะ เหลืองคักแท้ เห็นแล้วน้ำลายจะเหเยอะเข้าเลย
นั่นเลยมาได้แล้วนะ โอ้ มันเด้เนาะไก่เนาะ
เดือน 11 แล้วมัน
ได้มามื้อหน้าซื้อขนมมาไว้ก่อน
ปิ้ง
ปิ้งเอาแบบ
แล้วมาซื้อย่านะ เฮ็ดเพื่อบ่
บ่แล้ว
ฟักแล้วแล้วนะ เฮาก็สิเอาเครื่องปรุงมาเสิร์ฟ มะนาว สิได้คั้นปั้นน้ำกะทิมันทุกคนนะ
พี่น้องซื้อของถ่ายวิดีโอบ่
โลน้ำกะทินี่กะ น้ำกะทิมัน โอ้ ตะ หอมซอยๆ แท้
ใบผักนี่ก็สิหลาย ผักก็จะเหี่ยวแหน่ มันถืก แล้วจะบ่ปลูกเนาะ
จังหวะ เอาเตอะ มาคิดก็หั่นเอาเลย
หั่นเอาเลย บ่เห็นดอกเนาะ ซิมเบิ่งละ
ยังพอดีเลย
แล้ว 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 มาเด้อ มาเด้อ ก้อยไก่ ไปหากินค่ำๆ ก็ได้ไก่น้อยตัวหนึ่ง ได้ไหม มาทุกคน กินข้าวนำกัน กินข้าวแลง
อ่ะ ขออนุญาตทุกคน ดูมันนี่ก่อน อ่ะ มาทุกคน บาดนี้กินข้าวนำกัน ลงมือได้ทุกคนเลย เอาคำใหญ่เลย
แซ่บเลย
เผ็ดคือหมากพริกนี่หวานนี่
ตำแจ่วเบิ่ง ลองบ่จักคำ
โอ้ คักๆ
พรานบุญเพิ่นซดเอา ซดเอาเนาะ
คำใหญ่คือบาดนี้นะ
แนวแซ่บทุกคนเอ้ย
หิวข้าวแฮง พรานบุญหิวข้าวทุกคนเลย เพิ่นน่ะเป็นเครือข่ายซ้ำ
เบิ่งดีกว่า หลังจากเฮากินข้าวกินน้ำแล้วก็สินอนนะมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายทุกคนนะ ขอขอบอกขอบเจอผู้ติดตามและรับชม รอลุ้นคลิปหน้ามื้ออื่นว่าสิไปยามกับดัก หมานหรือบ่หมาน ติดตามเบิ่งนำกัน สบายดี